โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Rich Menu ให้กับ LINE OA นะครับซึ่งผมจะใช้เว็บ Canva นะครับในการออกแบบ Rich Menu ให้กับ LINE นะครับก็ก่อนอื่นให้เราไปที่ Canva นะครับผมไปที่ Canva นะ จากนั้นก็ ล็อกอินลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรามา search หาตรงค้นหาคอนเทนต์ตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์คำว่า Rich Menu กด Enter ไป เพื่อ search หาจากนั้นเขาก็จะมีตัวอย่าง Rich Menu หรือ Template ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผม มีทั้งฟรีมีทั้ง เสียเงินนะครับ หรือเรา ดูแบบจากเขาแล้วเราก็ไปสร้างเองก็ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับชื่นชอบแบบสไตล์ไหน ก็เลือกเลยนะครับสมมติว่าผมจะ ก็มีทั้งหมด6ช่องบ้างนะครับ3ช่อง1แบนเนอร์อะไรเงี้ยนะครับก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็น ตัวนี้ นี่ตัว ผมก็กดเลยนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นก็กด ปรับ แต่งเทมเพลตนี้นะครับ โอเค นะครับเมื่อเราได้ตัวอย่างเทมเพลตมาแล้วเราก็สามารถปรับแก้นะครับให้ตรงตาม LINE OA ที่เราต้องการได้เลยนะครับผม ก็อันนี้เว็บไซต์เบอร์โทรอะไรก็แล้วแต่แล้วจะใส่นะครับ ผมจะใส่ตรงนี้ว่า เพจ อะไรอีก คือ สมมติว่าอันนี้ ดู ผล การ เรียน ลากให้ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ โอเคดูผลการเรียนเพจ โอเค ต่อด่วนอันนี้อาจจะใส่เป็นเบอร์โทรเราเนาะ เว็บไซต์ อันนี้ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นช่อง YouTube ก็ได้นะครับ โอเคลากให้ตรง โอเคช่อง YouTube อันนี้เราก็เปลี่ยน ไอคอนหน่อยนะครับมาที่องค์ประกอบนะครับพิมพ์ตรงนี้ว่า YouTube ดูซิว่าจะมีโลโก้ไอคอนไหมมีครับ จากนั้นเราก็เลือก กด เลือกที่เราต้องการแล้วก็นำมาวาง ในช่องนี้ ถ้าอยากให้สวยงามแล้วก็อาจจะเอาเป็น YouTube แบบ โปร่งแสงโปร่งใสนะครับมันจะได้เข้ากับทีม ในนี้มีให้ไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็เลือกตาม โอเคไม่เป็นไรครับตามนี้ อันนี้ก็อะไรดีครับ อาจจะเอาเป็น TikTok โอเค ที่TikTok ปกติ TikTok จะเป็นหน้าตาเป็นยังไง โลโก้ โอเคน่าจะเป็นโลโก้นี้นะครับ ก็ไปใส่ T I K T O K โอเค อันนี้ก็ อาจจะเป็น โลโก้อันใหม่นะ แล้วแต่เราจะใส่นะครับก็ใส่ให้มัน เข้ากับเทมเพลตเรานะครับ อันนี้ดูผลการเรียนผมก็อาจจะเอาเป็น A บวกก็ได้นะ เพจอันนี้ก็เอา Facebook มาใส่ Facebook เราก็อาจจะเอาเป็น ตัวนี้ มันจะโอเคไหมลองใส่ดูครับ มันอาจจะไม่ค่อยเข้านะ ก็อาจจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะ ใส่ไปเลยครับ โอเค อันนี้เปลี่ยนสีได้นะครับก็คลิกแล้วมันจะมีแท็บสีให้เลือกตรงนี้นะครับ โทรเราก็อาจจะเป็นสี เขียว ส่วนเว็บไซต์อันนี้เราก็ สีน้ำเงินดู มันจะได้แตกต่างหน่อย คลิกคลิก มีสีให้เลือกเยอะนะครับ สีดำ โอเค พื้นหลัง พื้นหลังถ้าจะเปลี่ยน เวลาทำการก็ เปลี่ยนก็ได้ครับ24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนสีหน่อย ชอบเป็นสีเงินนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับข้างหลังเราจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับก็คลิกแล้วมันจะมีแท็บสีให้เลือก เห็นไหมครับพอเราเลือกสีมันก็จะเปลี่ยนแท็บ เปลี่ยนสีให้ เอาแบบเฉดไล่สีก็ได้นะครับ โอเคผมว่าสีขาวนี่แหละ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นให้ทำการกดแชร์นะครับ ดาวน์โหลดให้เป็น PNG หรือไฟล์ JPG ก็ได้นะครับในที่นี้ผมขอเลือกเป็นแบบ PNG นะครับเพราะว่ามัน เป็นรูปภาพที่มีรายละเอียดซับซ้อน แต่ผมชอบแบบ PNG นะมันดี นะครับถ้าเราจะเลือกแบบ background โปร่งใสด้วยก็ได้นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ ขนาดของไฟล์แล้วแต่เราจะเลือกนะครับต้องการขนาดไหนแล้วก็ลากนี้ไปนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ 2,500 คูณ 1,686 พิกเซลนะครับจากนั้นก็ดาวน์โหลดครับ โอเคอันนี้เป็นต้นฉบับ template ก็ขอขอบคุณ คานิสตูดิโอนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับที่แชร์ template มาให้ ปรับแต่งแก้ไข นะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ไป preview ดู นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไป นะครับให้เราไปที่ Line Developer นะครับ Line Developer แล้วให้เราไปที่ Line OA ของเรานะครับ Line OA นี่จะเป็น Line OA ของผมนะครับกดเข้าไปปั๊บ ให้เรามาที่ Messaging API นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า Auto Reply เนี่ยให้เรากดคำว่า Edit ครับผม ปึ๊บมันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ กรณีใครยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ยก็ล็อกอินให้เรียบร้อย นะครับมันก็จะมาหลังบ้านของ Line OA นะครับ เป็น หลังบ้านที่ไว้คอยจัดการตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ หน้าหลัก ไปที่หน้าหลักนะครับ ปั๊บ มันจะมาหน้านี้นะครับ หน้าหลัก เสร็จแล้วให้เราดูทางด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือเราจะมีแท็บเครื่องมือต่างๆมีการ broadcast Rich Menu Rich Message อะไรต่างๆให้เราเลื่อนลงมาครับตรงคำว่าหน้าจอแชทเนี่ยมันจะมีคำว่า Rich Menu เห็นไหมครับ ก็ให้เราทำการกด1ครั้งครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำการกด สร้าง Rich Menu นะครับ ปึ๊บดังตัวอย่างเห็นไหมครับเราจะให้มันขึ้นโชว์เวลาเราไปดูในไลน์มือถือนะครับจะขึ้นโชว์เป็นแท็บที่เราสร้างแบบนี้เลยนะครับเวลาคลิกเข้าไปมันก็จะลิงก์ไปตาม ลิงก์ที่เราวางไว้นะครับไปที่สร้าง Rich Menu ครับ ชื่ออันนี้เราสามารถใส่ได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็ได้นะครับไม่เกิน30ตัวอักษร ครูเปิงมาง FC ดีกว่าเนาะ โอเค ช่วงเวลาที่แสดงเดี๋ยวเราค่อยกำหนดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตั้งค่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับตรง template อันนี้ นะครับให้เรากดเลือกนะครับเมื่อกี้เราเลือก template ที่เป็นแบบ6ตาราง เนี่ย6ช่อง นะครับผมก็จะเลือกเป็นแบบ6ช่องนะครับแล้วก็กดเลือก ปึ๊บก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการ ตั้งค่ารูปนะครับ คือจะเอารูปจากที่เราสร้างไว้นะครับ หรือใครอยากไปสร้างเองก็ได้นะครับ ก็ มันก็จะมีให้สร้างแต่ละช่องว่าจะต้องสร้างยังไงบ้าง อันนี้ผมจะกดไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะอัปโหลดรูป เพื่อใช้เป็นฉากหลัง ก็ไปหารูปที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่รูปนี้นะ Open มา เห็นไหมครับ มันก็จะถูกอัปโหลด โอเค หลังจากนั้นเราสามารถบันทึกไฟล์เก็บไว้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่บันทึก ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอะไรตกแต่งเพิ่มเติมเราก็สามารถปรับได้เห็นไหมครับ โอเค ถ้าเราคิดว่าโอเคแล้วก็กดใช้ครับ ปึ๊บ แล้วก็กดใช้อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปง่ายมากครับ ตอนนี้ A เนี่ยมันคือช่อง YouTube B คือ TikTok C นี่ดูผลการเรียน D คือเว็บไซต์ E คือติดต่อด่วน นะส่วน F คือเพจ นะครับ เราเลื่อนลงมาหน่อยครับ นี่ครับ action ต่างๆที่เราจะกำหนดให้นะครับ A เนี่ย เราจะเลือกประเภท ให้มันทำอะไรได้บ้าง เช่นลิงก์คูปองข้อความ แล้วแต่เราจะกำหนด หรือถ้าไม่กำหนดก็ว่างเปล่าไว้ก็ได้นะครับ A เนี่ยผมจะใส่ให้มันเป็นลิงก์นะครับ กดลิงก์ จากนั้นเราก็ ไปเอาลิงก์ ช่อง YouTube เรานะครับ เอามาใส่ ผมก็จะเข้า YouTube นะครับ YouTube ของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ลงช่อง อยากเข้าก่อน บัญชีอาจจะเยอะหน่อย ดูช่องของคุณ โอเค อันนี้จะเป็นช่องของผมนะครับ เดี๋ยวคลิปที่ทำเนี่ยก็จะลงช่องนี้นะครับ ก็ดูย้อนหลังได้ ก็ให้ทำการ Copy นี่ URL ด้านบนนะครับ ต้องมาที่หน้าโปรไฟล์ของ YouTube เราก่อนนะครับ Copy เลย ปึ๊บ ใส่ลิงก์ครับ ป้าย action เราก็อาจจะเป็น ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยครับ ก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ โอเค มันให้ใส่ไม่เกิน 20 โอเคครับ ผมจะใส่เป็นช่อง YouTube ครูเปิงมา แล้วก็นำลิงก์ไปวางเรียบร้อย ต่อไป B คือ TikTok นะ TikTok ผมก็จะใส่ให้มันเป็นลิงก์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ action เป็น TIK T OK โอเคนะครับแล้วก็นำลิงก์นะครับ ลิงก์ TikTok ผมก็จะเข้า TikTok ก่อน ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการ ไปที่แชร์ก็ได้แล้วก็เลือก Copy เราก็จะได้ลิงก์มาแล้วก็นำลิงก์ที่ Copy นี้วางลง แบบนี้ โอเคต่อไปดูผลการเรียนอันนี้ก็ เป็นการ ดูเกรดดูคะแนน อันนี้ก็ เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนเนาะอันนี้ผมขอแบบ อาจจะให้มัน เวลามีคนกดปุ๊บให้มันขึ้นข้อความดีกว่านะครับให้บอกว่าติดต่อครูผู้สอน ติดต่อครู ผู้ สอน ครับ แล้วก็ใส่ นี้นะครับผม ต่อไปเว็บไซต์นะครับ ก็จะเลือกเป็นแบบลิงก์นะครับเว็บไซต์ผมก็ อัปเดตใหม่ นี่ เว็บไซต์ล่าสุดครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาดู ได้ครับ ผมก็จะก๊อปเป็นไซต์ที่ทำจาก Google Site นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียค่าโดเมนนะครับ โอเค ต่อไป E ผมก็จะให้เป็นแบบข้อความ อาจจะเป็นเบอร์โทรผมก็ได้ครับ0เป็นเบอร์โทรเวลากดปุ๊บ ขึ้นเบอร์โทรให้โทรด่วน ต่อไปอันสุดเอ้ยเดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะกดผิด เอาใหม่เอาใหม่ ตรงนี้จะต้องเป็นข้อความ โอเคส่วน F อันนี้ก็เป็นลิงก์ครับ เป็นลิงก์เพจ ก็ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์เพจนะครับ แล้วก็ก๊อปตั้งแต่ตรงนี้มาเลยครับ มาใส่ เนี่ยนะ ขอโทษทีครับ ใส่ลิงก์ครับ นี่ก็จะใช้ เพจ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เราใส่ action หมดแล้วนะครับ อื่นๆมีเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีเราก็ ไปทำขั้นตอนอื่น นะต่อไปเราจะกำหนดช่วงเวลานะครับวันนี้วันที่14เวลา 17 3 17:03 เนาะนะผมจะกำหนดให้เป็น 17 17:10 คือเวลาเริ่มที่มันจะให้มันขึ้นโชว์ ส่วนสิ้นสุดก็ อาจจะเลือกเป็นวันที่14 เดือน 4 2025ผมอาจจะให้มันหมดปีหน้าเลย ปีหน้า มกรากุมภามีนาเมษาก็อาจจะให้หมด นี่ประมาณ เที่ยงคืน โอเคครับหลังจากนั้นก็ทำการบันทึกครับ โอเค ตอนนี้ Rich Menu ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะยังไม่แสดงจนกว่า นาฬิกาตรงเนี้ยมันจะถึง 17:10 น.เป็นต้นไป Rich Menu นี้ก็จะขึ้นโชว์ที่ LINE OA นะครับใน Line PC เนี่ยมันไม่ขึ้นโชว์นะครับดังนั้นเราต้องไปดูในโทรศัพท์มือถือนะครับกดไปที่ Line ที่ Line เราสร้างนะครับ ผมก็หาไม่เจอนะ ก็ โอเค นี่ครับ นี่อันนี้จะเป็นลายที่ผมสร้าง มันก็จะขึ้นโชว์แต่ดู ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ขึ้นโชว์อยู่แล้วนะครับเราต้องไปดูในมือถือนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จำลองโทรศัพท์ขึ้นคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับโอเคนะครับก็วิธีการทำ Rich Menu ก็มีประมาณนี้ นะครับถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถาม inbox กันเข้ามานะครับโอเค เรียบร้อยนะครับน่าจะไม่มีปัญหาถ้าติดขัดตรงไหนก็ คอมเมนต์ inbox เข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป นะครับทั้งเพจ YouTube TikTok สามารถติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับผมพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ